กฮัลโลี่เราพดถวเวด่มูกค่าที่านกดโกเราดถเรื่อที่ห่จิกเเตุุกีอาท่องด้นากว่าเลอาู่เวด้กว่าก็อนวัมื้อเที่ยงกนอดอาเกียรตลุดเจียบหโพนอ่านกาเดอรอาเวอาเกียรติหลุดในบรรดาคุยหล่ออาท่องไปได้เลยเอออีีอาเซียนนิวส์อัตรากรสอปเอาเวกุยหล่อไปได้ต่ไปได้เลยชุดสืบสวนตำรวจแม่สอดนำคนร้ายทำแผนเพิ่งออกจากคุกสองเดือน ก่อเหตุสามซ่าดทำร้ายปาดคอหญิงเมียนมาหวังจะข่มขืนห้องน้ำในที่ว่าการอำเภอแม่สอดเอาเวนีเมเวดาตาเกวี่ยพูดต่อเจเวดาเลอครบรุ่เร็วกว่าเลออากู้เวดากว่าโกนการ์ดเดอกว่าพ่อคิวเีเอาโกนีหลอกว่าเมเวดาเอาเวเขบ้านเล็บเปียเราเวดาตาดูดอที่แย่กว่านั้นบอกเวเนี่ยหาราลูกโคบันนี้ขี้ร้านอีหรอเจเวเนาะด้อหาราโขขี้ร้านดีเด้อหมากระโดดตากขาไม่ต่อรีอาตาโตปาเนี่เจเวดาเลอ ก็มาตระรอปาไม่ได้่าก็รบย่มืพลกันนี้หรอหนอเอาไว้นมี่เมดาตาตากรูนอตั้งที่เรื่อ่ากลัวหรอตัก็ซ้อนใครยาขากว่าตลรอกคีบรอเรียกลัวนะคะคู่กู่คีบบีบูเจอเตอร์อาคู่กีลาคีคีกีลาคู่คนยกเทปอย่าผัดทอยาตะบูนกวดที่จะผ้านี่หรอกหนอตาตากรูเนี่ยเกาไมได้สัทจะอีกหนอแพมหาจันนีเลือกตัก็ซ่ปูนี่เดือที่บ้านเลือตัก็ซ่หาเท่ารามาแลไม่ชอบปู่เลือกป่กปกควาดกะแต่ป นอมเมออุภเล่โชภเล่บาสันนากิจโดนี่เดมาโทรบาดตะเกบว่าลอปลีลอพูตคาเล่เมชอําเภอตะหาลอปูเอ่ออะโคดตอดโดนี่เดเล่เคเมราพูดีเดบะที่บานลอพอไว้เน่อัมมาบาดตะเกบว่าเออโซจีจานนี่บลอนี่เดจีโทรหาโทรกุยไว้ด้านดอกหาโทรดักลอนี่ลอเอ่อตึงไม่เลยตั้งยิดักหลู่เกโทรไว้ด้านกุยบลอนี่เดเปอโกษนะกิจหลู่ตั้งยิตอดสนักเลยนอตอตนิกเลยตอดสนักเลยอะโคดตอดโดนี่เดเพมันนํามื้อนาวโยนี่เดว่าเรียกชื่อในเวลาปารกาอิ เลตาบุรุไซหนอเพร่ปอตอลาอุเอนาเพรวงเวียนสมเด็จพระเจ้าตากสินไปนี่เหหรอดอกที่ญีมาเกลืีเหนอป่าปกควาไดนี่อามีไว้ด้เลธรรมพัฒหนออมีเลธรรมพัฒวีบรอนเดอรัตาอุเดาคิชิโคนี่หนอดอกเกไว้ได้ปากันยอปากันย๊อความดัจที่ญี่าอุตุูตโลกะป่าดอกเเวลเมตอตาเปอ เลออู้ฟูคลอเดบาร์บะเกเกาะปวางหยอเตอะหน้าตาไข่เจ็ดห้าสิบห้าบ่คอนเฟิร์มตู่ปู่บ่าเนาะตากะซ้อนอยู่ตะกุ่ยเดะตะกุ่ยไปได้แล้วเกเกาะปวางหยอเกอยู่บ่าบ่าชนะเทวดามีปว่าแล้วอู่หลอก่อจ๊อเต้อะกะหอเนาะเป็นคนไทยแต่เมินธุรนูโคยจะทำกฎรดเป็นคนไทยเวเนาะอาตอกี้จีโคนี้เกี่ยวกับเลออู้เลออู้ฟูคลอเทวดาอัจฉริยะนี่ เออวิบลดิตตาปอมือดาเดบิสิยังบักลาคีเออลักกีเนาะอามิเนเพ่มกวนีติปะกุติตะโกติตะพะเนี่ยโกลุกกวยบะมีเลยจุจูบะชะตะนากีอามินอกโกเนี่ยโกบะมีเลยอีอีพิวอะตะเวดะคีจิตินี่เนาะเกบะจุภูมิโผล่เจดะเกบะก็มีหยอจุภูมิโพอ่าเฮลโลเวดะตัมมาเพ่คอฟีเซ่เลิกว่าชากอฟีหล่อเพ่ตันคุยตะหัวนี่หล่อเตเวดะจิจานีอืมจุไม่เลยประกอพ่อขลุ่ยวะนี่ล่ะเวกับบ้านแลเปียหล่อเวดะตาดวดเต เนอดกปัาวะสีดอตงตากรูดสีผ้านีเอเวจเวดาชิจใจอีตัวคู่นี่เดาตาตกปะเลยตาเกอมาตลอดปาทัผมมืดไงบ้านมนจะคู่แตเลเวนาทัผมมืดไงเดไม่ก่าเลยอเมซาดีอันดูางรีเนาบ้าชาตินาคินเดดเจวนาตุมยลเลยตาุโขอุโขบิบลออาตากะหาเท่าเลยตาหลรบุลลตาช่บดีกว่วแพงตาหยายเด็ดตาชุ่มเลยตกลอบ้าชาตินาคินเดดตาผมมืดตาโกมกุลมันตกร้คนนี้เ่เว กูโกนี่เดเมตากซอนนี่เดเทวดาบะเมมาวดาคริตคลูเตนบะบะบาซันนากิโดนี่เดเออเวตากิตะคลูตุมิละกูบวยดาโกกูบวยโดนี่เดเวฮาตุกูบวยดานี่หนอเออตากิตะคลูนี่บะเมวดาตัจจันนี่วยโดนี่เดเทวดาพอยอะไรนี่ทูฟเลตอเออเวดาเพลาออกอสคิชินวยโทอีหลอออกอสทีชิ่งลูโทเซปเทมเบอร์คิชินวยโทออคโทเบอร์คิชินวยโทคิลาโตโตกะเพมหาเตนี่คิชิมนี่โดอเวดามมาเข้าโดเวดา อัตราเกียร์ปูวะจิจอีอัตากัมมาล่าปุกีนี่เนาะล่าปุกีคืนี่นี่เด้อแล้วคีโตจะคุยเนี่ยว่าเว้ยนี่อัตากัมมาเนี่ยเมื่อวดาคมขืนกระทาชั่เราและลักทรัพย์บุกรุกเดวิดาเอา,าเว้นี่เมื่อวลาอัตากัมมามาตลอดตาตาเนาะเขาย้อนเนี่ยมาตรอดปาป่าผมมือวิบลอนเนี่ยเนาะอ๋อคือตาวิบลอนเนี่ยบุกรุกแต่ละบุกรุกเนี่ยเขาย้อนหนึ่งรอกว่าเด้อแล้วกว่าอ่ากระจานตะเฮียเขยบ่าจิจายที่บอกเรียนหนึ่งรอคือเรา เอ่ะงเราูลกันเดอปูกดี่นี่ยตากะนี่โอดักเดอค่เอ่ออาโคตาดอนนี็เดอบรอได้เราโคบูนีเอ่อคืนี่า่าอุรนีเดอเวทุเพลทเอาไว้ได้เอ่อแผ่ปูกีปูกีคีลาวิตั้งซ่อนนีเดอเจเลยเอเวหาท่อเราโคปูบลอนี้เล้วอู้ได้ดอเอ่ออัมโมแพห้วยหินฝนรอแพตาสมีสมัวรอตัวูจะตกเลยปูเลแม่ชอไปให้ตะคืุเรือตากดีบาตาสมีสมัวรอตัวูคจะตอกแผ่นี่ นออวดะดอโมตุเวดาเลลลาตุลาคมทตสเวบลอดินดาเวหาทอกเวดาลาโมเดนี้เอ่อหาทอกเวดาเวบลอดินดาเมเลกิฟิเลเลกิฟิโลฮอตเตลปะปานอดูเมเลเฮเปอร์นอดอนบลอดาเลทากซอปะพลาทอกเวดาเลปอเวเอ่อบาตาโพคฤนี้อ๋ออืมอะกูตะดอเวนี้เดเมเวดาเอ่อกว่าเลอะกูปากอเตรานออริอะคโลเลบาตาปะพลาทอกดอเวดาเลทากซอเตตาเตนีใหญ่นี่อ๋ออะมีเลธรรมพัด အဘိလောကဝဲလေတီကေပ္ပာလောဦးစုကလိုအတောက်ခီချီခိုနီးတော်မြေကညောကလືအမြေယောကလືအဒိသပတ္တိညာလောတီဒီဘာဝေပ္လနေတာတတ်တော့ပန်နေကမ္မတရတပဝေဒာတပ်ပုံမှုလက်မြေဝဒါလေအီအီပျှူခီချီတနီတရာဟိနေလောအဲအဝင်းဒီမြေဝဒါတာရီတာကလိုလေအတားကစောကွေလောခါဝဒါတူဖိနီးတော်အပ်ဒိတ်ဒုစီညာအထောက်ဝူတပူတပေါတေတဖာထေထေကြီးလောဘာဘူး เป็นภาพนาทีที่ตำรวจสพแม่สอดนำตัวนายธรรมพัฒน์ถือตีขอสมวนนามสกุลอายุ28ปีที่อยู่ตามบัตรประชาชนเป็นคนตำบลแม่สุอำเภอท่าสองอย่างจังหวัดตากไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากเมื่อวานนี้เขาก่อเหตุใช้มีดปาดคอสาวชาวพม่าชื่อว่าอีอีผิวอายุ21ปีซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงาน ทำงานอยู่ในร้านกา,ฟาแฟแห่งหนึ่งเหตุการณ์นี้ทําให้สาวพมา่าได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนําตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วสําหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ตํารวจบอกว่าผู้ต้องหาตั้งใจที่จะข่มขืนจึงไปดักซุ่มอยู่ในบริเวณห้องน้ําหลังจากที่ผู้เสียหายเข้ามาทําธุระเสร็จผู้ต้องหาได้เข้าไปผลักผู้หญิง พยายามใช้มีดจี้แต่ถูกขัดขืนและต่อสู้จึงใช้วุ้มีดปาดเข้าที่คอสำหรับประวัติผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาข่มขืนและพยายามลักทรัพย์เ <Okay. S 1> มื่อปี2562เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อ27สิงหาคมก็คือเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วไปพักอยู่ที่บ้านแม่บริเวณบ้านห้วยหินฝนอำเภอแม่สอดจากนั้นวันที่1ตุลาคมนายธรรมพัฒน์ได้เก็บเสื้อผ้าและย้ายออกจากบ้านจนมาก่อเหตุดังกล่าว